สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดินอย่างเต่า Podcast พื้นที่ของการเรียนรู้ พัฒนาตัวเอง และกลับมารักตัวเองในแบบที่คุณเป็น วันนี้ผมมีหัวข้อที่อยากจะชวนคุยแบบสบายๆ แต่ได้พลังมากๆมาฝากครับ หัวข้อเราวันนี้คือ เปลี่ยนชีวิตด้วยนิสัยเพียงวันละหนึ่งอย่าง หลายคนอยากเปลี่ยนชีวิตตัวเอง อยากประสบความสำเร็จ อยากสุขภาพดี อยากมีวินัย อยากเก็บเงิน อยากจัดการเวลาชีวิตให้ดีขึ้น แต่พอคิดจะเปลี่ยนทีไร ก็รู้สึกเหมือนกำลังจะย้ายภูเขา เพราะเรามักนึกถึงการเปลี่ยนแปลงในภาพใหญ่ ต้องทำพร้อมกันหลายอย่าง ต้องเป๊ะ ต้องสมบูรณ์ สุดท้าย ความตั้งใจกลายเป็นความเครียด แล้วเราก็ไม่เริ่มสักที แล้วก็กลับมาอยู่จุดเดิม นี่แหละครับ คือเหตุผลที่แนวคิด เปลี่ยนชีวิตด้วยนิสัยเพียงวันละหนึ่งอย่างมีพลังมาก แล้วถ้าเราลองไม่ต้องทำทุกอย่างล่ะครับ แต่เลือกแค่วันละหนึ่งนิสัยดีๆ เล็กๆ ง่ายๆ แต่ทำทุกวัน จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้แบบลึกๆ ด้วยใจที่เบาและตั้งต้นจากตัวเรา ภาคหนึ่งทำไมเราถึงเปลี่ยนตัวเองไม่ได้สักที ทุกต้นปี ทุกวันจันทร์ หรือแม้แต่ทุกคืนวันอาทิตย์ หลายคนมีความตั้งใจว่า พรุ่งนี้จะเริ่มใหม่ แต่พอถึงเวลาเรากลับไม่ทำ มันไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งพอหรือขี้เกียจ แต่มันเป็นเพราะเราพยายามเปลี่ยนมากเกินไปในคราวเดียว เหมือนคุณแบกเป้ขึ้นหลัง แล้วโยนของหนักๆลงไปสิบชิ้น เดินได้ไม่นาน คุณก็หมดแรง และที่แย่กว่านั้นคือ คุณรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวอีกแล้ว วันนี้ผมอยากชวนคุณวางเป้นั้นลง แล้วหยิบของทีละชิ้น ใส่ทีละน้อย เดินให้สม่ำเสมอ เพราะนี่แหละคือพลังของการเปลี่ยนวันละหนึ่งอย่าง part สองการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่คือเรื่องเล็กๆที่ต่อเนื่อง ถ้าเราอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆ อย่าไปมองภาพใหญ่จนเกินไป ลองมองดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรดีขึ้นได้แค่นิดเดียว นิสัยเล็กๆหนึ่งอย่างที่เราทำซ้ำๆ มันจะค่อยๆ เปลี่ยนพฤติกรรม พฤติกรรมจะค่อยๆ เปลี่ยนความคิด ความคิดจะค่อยๆ เปลี่ยนตัวตน และตัวตนใหม่จะเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต เหมือนน้ำหยดลงบนหิน แรกๆ มันไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่น้ำหยดเดิมนั่นแหละที่จะเซาะหินได้ Part สาม เจ็ด นิสัยเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ผมขอยกตัวอย่างนิสัยที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง คุณอาจลองทำหนึ่งอย่างต่อวัน วนไปตลอดทั้งสัปดาห์แบบนี้ครับ หนึ่ง. ดื่มน้ำหนึ่งแก้วหลังตื่นนอน เป็นสัญญาณว่าคุณเริ่มต้นใหม่ และดูแลตัวเองตั้งแต่เช้า สอง. เขียน สาม สิ่งที่รู้สึกขอบคุณก่อนนอน ช่วยให้คุณนอนหลับอย่างสงบ มีใจที่เบาขึ้น สาม. เดิน สิบ นาทีโดยไม่ถือมือถือ เป็นเวลาที่สมองจะได้พัก ผ่อนคลาย และรีเซ็ตตัวเอง สี่. ฟัง Podcast วันละ สิบห้า นาที เติมความรู้ดีๆ เข้าไปในชีวิต ช่วยให้คุณเติบโตโดยไม่รู้ตัว ห้า. ตัดสิ่งรบกวนอย่างน้อยหนึ่งอย่างออกไป เช่น ไม่ดูมือถือก่อนนอน ไม่ตอบไลน์ที่ไม่จำเป็น หรือเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หก. บอกตัวเองหนึ่งประโยคดีๆ ทุกเช้า เช่น ฉันกำลังดีขึ้นในแบบของฉัน มันจะฝังลงในจิตใต้สำนึกของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว เจ็ด. เขียนเป้าหมายวันนี้ก่อนเริ่มทำงาน แค่ หนึ่งถึงสอง ข้อ ก็ช่วยให้คุณโฟกัส และมีพลังกับสิ่งที่สำคัญ Part สี่ เทคนิคเล็กๆ ที่ช่วยให้เปลี่ยนนิสัยสำเร็จ หนึ่ง. เริ่มจากเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ อยากออกกำลังกาย เริ่มจากแค่ยืดเส้น สอง นาที อยากอ่านหนังสือ เริ่มจากเปิดหน้าแรก อยากฝึกสมาธิ เริ่มจากหลับตา หนึ่ง นาที สอง. ทำในเวลาเดิมทุกวัน เช่น ดื่มน้ำหลังแปรงฟัน อ่านหนังสือก่อนนอน เมื่อคุณผูกนิสัยใหม่กับสิ่งที่ทำอยู่แล้ว มันจะง่ายขึ้น สาม. จดบันทึกไว้ทุกวัน คุณจะเห็นว่าคุณทำได้ และความรู้สึกว่าเรากำลังเปลี่ยนแปลงจริง ๆ จะเกิดขึ้น Part ห้า ทำไมแค่หนึ่งอย่างต่อวันถึงเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะมันคือพลังของความต่อเนื่อง ถ้าคุณดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่ง ปี คุณจะดีขึ้นถึง สามสิบเจ็ด เท่า และนิสัยบางอย่างมันจะกลายเป็น Keystone Habit คือนิสัยที่ไปกระตุ้นนิสัยดีๆ อื่นตามมา เช่น แค่ตื่นเช้าทำให้คุณมีเวลายืดเส้น พอยืดเส้นทำให้คุณสดชื่น พอสดชื่น คุณไม่อยากกินของหวาน พอไม่กินของหวาน สุขภาพดี สุขภาพดี ทำงานดี ทำงานดี รายได้เพิ่ม เห็นไหมครับ มันเริ่มจากสิ่งเล็กมาก แต่มันต่อยอดได้จริง Part หก อย่ารอพร้อม เพราะคุณพร้อมแล้ววันนี้ อย่ารอให้ถึงวันจันทร์ อย่ารอให้มีแรง อย่ารอให้อารมณ์ดี อย่ารอให้อะไรพร้อม เพราะการรอก็คือการเลื่อนความสำเร็จของเราออกไปเรื่อยๆ วันนี้นี่แหละ พร้อมที่สุดแล้ว แค่เลือกหนึ่งนิสัย ง่ายที่สุดในแบบของคุณ แล้วลงมือทำเลย Part เจ็ด ชีวิตใหม่เริ่มต้นที่หนึ่งอย่าง จำไว้ครับ คุณไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดวันนี้ แต่คุณเปลี่ยนบางอย่างเล็กๆ แล้วปล่อยให้มันทำหน้าที่ของมันต่อไป เดี๋ยววันหนึ่ง คุณจะหันกลับมา แล้วตกใจว่า เรากลายเป็นอีกคนโดยไม่รู้ตัวเลย วันนี้คุณไม่ต้องวิ่งไกล ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องเร่งรีบ แค่ก้าวแรก ก้าวเดียวก็เพียงพอ แล้วค่อยๆเดินต่อ ก้าวละวัน ก้าวละลมหายใจ ขอให้วันนี้ของคุณเริ่มต้นด้วยนิสัยดีๆ อย่างหนึ่ง และขอให้วันพรุ่งนี้เติบโตจากมันอย่างงดงาม ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้า ดูแลตัวเองด้วยหัวใจที่อ่อนโยน สวัสดีครับ